สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดู ฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิ้ลมาร์คหรือว่าบางคนเรียกว่าเบอร์มาร์ค หรือบางคนเรียกว่าเบอร์รี่มาร์คอันนี้เป็นพันธุ์เขียวนะครับ ผมข้างหลังนี่คือต้นแม่นะครับ แล้วก็ส่วนที่อยู่ในถุงดำนี้ เป็นต้นที่ผมตัดมาจากต้นแม่แล้วมาชำประมาณ2เดือน 2 เดือนกว่าๆ3 เดือนนะครับ ตอนนี้เขาก็แทงยอด เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีรากอากาศ หลายกระถางเลยแต่ที่ผมจะให้เพื่อนๆดู คือต้นนี้เลยนี่ครับ ต้นนี้ มีใบเดียวนะครับ มีแต่ใบ นะครับ แล้วก็มีตอ ไม่มียอดนั่นเอง ที่เขาหรือที่เขาเรียกว่า ไม้ตาบอด ไม้ตาบอดนี่เกิดจาก อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจากต้นพวกนี้ก่อน ต้นพวกนี้เราแทงยอดเรียบร้อยนะครับ แต่ต้นนี้ ไม่แทงยอดนะต้นพวกนี้แทงยอดเรียบร้อยแล้ว ตอนเราตัดเนี่ยเนาะ เราตัดเวลาเราตัดเราจะตัด ข้อแบบนี้ให้เขามียอดแล้วก็มีรากติดไปด้วย แต่ต้นนี้นะครับ ที่เขาไม่ขึ้นมา เกิดจากเราตัดมีรากแหละ นะครับ ตัดเขามีรากแหละ แล้วเรา ตัดข้อแบบนี้ นะครับ ตัดแบบนี้ ประมาณ นี้ ซึ่งเขาไม่มียอดให้แทงขึ้นมานั่นเองนะครับ จึงเป็นไม้ ที่เรียกว่าไม้ตาบอด เนาะ โอเคครับทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหน มีข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้นะครับ สามารถให้คำแนะนำผมได้ ข้างล่างนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ